การพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก สอง คนในจังหวัดกระบี่ โดยเป็นผู้จัดการและเทรนเนอร์ฟิตเนส และพนักงานทีมออนไลน์ร้านค้าส่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทและเจ้าของฟิตเนส ที่ผู้ติดเชื้อที่เข้าร่วมปาร์ตี้ของกลุ่มบิ๊กไบค์บนเกาะลันตาไปใช้บริการ ทำให้ยอดติดเชื้อสะสมของจังหวัดกระบี่ขณะนี้สูงสุดในภาคใต้คือ แปด คน แต่จากการตรวจสอบของ ThaiPBS พบว่าบริเวณท่าแพข้ามฟากในเส้นทางทั้งก่อนลงเกาะและบนเกาะลันตายังไม่มีการตั้งด่านตรวจหรือจุดคัดกรองไวรัสโควิด สิบเก้า แต่พนักงานที่ให้บริการแพข้ามฟากก็ป้องกันตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ให้บริการและมีการติดตั้งจุดเจลล้างมือไว้บนแพ แต่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่ยังไม่นิ่งทำให้บรรยากาศที่หาดอ่าวนางแหล่งท่องเที่ยวสำคัญกลับมาเงียบเหงาอีกครั้งคนขับเรือประมงนำเที่ยวคนนี้บอกว่า สามวันแล้วที่ไม่มีลูกค้าจึงไม่มีรายได้เลย ซึ่งเพื่อนบางคนต้องเลิกกิจการหรือไปรับจ้างอย่างอื่นทำ
ก็แบบนั้นแหละก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆอ่า
อืมแล้วเรือนำเที่ยวแบบตอนเนี้ยหายไปเยอะไหมพี่
ก็หายไปเยอะ
อืมเขาไปทำอะไรกันอ่ะพี่ส่วนใหญ่ถ้า
หายไปเยอะ ก็บางคนก็ไปทำประมงก็ไปทำไอ้อื่นหลายๆอย่างบางคนก็เลิกกิจการไป
ไม่แตกต่างไปจากผู้ที่ประกอบอาชีพการแสดงโชว์สองคนนี้ สถานบันเทิงที่ปิดมาตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงตอนนี้ ทำให้ตกงานมาหลายเดือนแล้ว จึงต้องได้รับจ้างทำงานทั่วไป แม้กระทั่งย่างลูกชิ้นปิ้งขาย เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
ตอนแรกพวกหนูมีความหวังแล้วนะคะว่าแบบว่า น่าจะได้กลับมาทำงานแล้วแต่พอ มีอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็มีแนวคิดว่าจะกลับไปอยู่บ้านเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างไหมขายก๊กก๊กแก๊กเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เพียงแต่ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่ แต่ว่าภาคธุรกิจการประมงนั้นก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกันค่ะ ไม่เพียงแต่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ในภาคธุรกิจประมงก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก เจ้าของเรือประมงหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ราคาสัตว์น้ำที่ตกต่ำ บวกกับแรงซื้อที่ลดลง จึงแทบไม่คุ้มทุนในการออกเรือหาปลา อีกทั้งการล็อกดาวน์ในบางประเทศโดยเฉพาะเมียนมา การห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติในไทย ก็ทำให้เรือประมงหลายลำไม่มีแรงงาน เป็นฝันร้ายที่กลับมาเยือนอีกครั้ง ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน